สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ ที่เข้ามารักษาฝ้าที่ La Grace Clinic หลังจากการรักษา สี่ ครั้งที่ผ่านมารู้สึกว่ารอยฝ้าดูจางลงแล้วก็ใช้เวลาแต่งหน้าน้อยลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณหมอจะให้ทำโปรแกรมอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
ก็วันนี้เรามารักษาฝ้าต่อเนื่องเนาะหลังจากหมอนัดเดือนหนึ่งวันนี้คิดว่าจะทำเลเซอร์เลเซอร์ลดเม็ดสี ซึ่งทั่วหน้าเนี่ยก็เม็ดสีลดลงแล้ว หน้าใสขึ้น แต่ว่าเหลือโหนกแก้มนิดนึงเนาะวันนี้หมอจะเน้นเลเซอร์ให้ แล้วก็จะลงวิตามิน ส่วนยาทาทาเหมือนเดิม อย่าหยุดยาเองนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทำไป สอง โปรแกรมนะคะ ก็จะมีทำทรีทเมนต์แล้วก็เลเซอร์หน้าใสนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างนี้นะคะ เริ่มจางลงบ้างแล้ว แล้วก็ข้างนี้ก็สีผิวเริ่มลดลงแล้วค่ะ คุณหมอก็แนะนำให้เข้ามารับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระแบบหน่อยนะคะ แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอที่ La Grace Clinic ได้เลยนะคะ ใครจะเข้ามารับการรักษาสบายใจได้เลยค่ะ